Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative.
บอย ออโต้กรุ๊ป
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาอีกแล้วที่บอยออโต้กรุ๊ปวันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถซีดานยอดนิยมคันนี้เลย เจ้า Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ เป็นรถที่ใครๆหลายคนอยากเป็นเจ้าของกันใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เนาะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นครอบโครเมียมด้วยนะคะ รอบๆเลย ส่วนนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงด้านข้างนี้ มี Honda Lane Watch ให้ด้วยนะ ตรงนี้เดี๋ยวใช้งานยังไงเราไปดูด้านในกัน แต่ตอนนี้รอบนอกก่อน ส่วนตัวล้อนะคะ คันนี้จะเป็นมีสีเดียวเนาะ เป็นขนาด 16 นิ้ว ด้านข้างนะคะ ที่เห็นเลยตัวจับนะคะที่เปิดจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย <laughs> แล้วก็มาดูไฟท้ายกัน ตัวนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้มากๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนตัว C เลยใช่ไหม ดู นี่ คือใครมองก็รู้เลยว่าเป็น Civic นะคะ แล้วก็ด้านหลัง จะบอกว่ากว้างมากๆเลย กว้างจริงๆนะ เดี๋ยวเข้าไปนอนให้ดูไหม นอนได้จริงด้วย โอเค ไปดูข้างในกันต่อเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรถของ Honda Civic FC 1.8 คันนี้แล้ว สัมผัสแรกที่รู้สึกได้เลยนะ ตอนที่มานั่งอ่ะ แบบโคตรสบายอ่ะ แบบมันทรงสปอร์ตมากเลยนะคะ แถมเบาะอันนี้นะคะ มันสามารถปรับได้ถึง 8 ระดับเลยนะ แล้วก็คันนี้ให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสบายมากจริง พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เป็น multifunction นะ มี cruise control ให้ด้วย นี่ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ Full Digital นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 56,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันที่คอนโซลกลางกันเลยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ ส่วนเกียร์นะคะเป็นเกียร์ CVT 7 speed เลยนะ ตรงนี้มีที่วางแก้วให้ด้วย แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็นี่เลย นี่ Honda Lane Watch เห็นไหม Honda Lane Watch นะคะ จะช่วยมองรถของด้านซ้ายนะ ที่เป็นจุดอับที่เราสายตามองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีพรมด้วย พรมจะเป็นพรม VIP สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อเลยค่ะ ว่านั่งสบายแค่ไหน ตอนนี้เป็นโซนด้านหลังนะคะ ของรถ Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ จะบอกว่านั่งสบายไม่แพ้ข้างหน้าเลย มีที่พักมือแล้วก็มีที่วางแก้วข้างหลังให้ด้วยนะ สะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่า รถของบอยออโต้กรุ๊ปทุกคันการันตีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เพราะว่าผ่านการตรวจสอบถึง 344 จุดจาก Google Inspection เลย มั่นใจได้เลยว่ารถที่คุณลูกค้าได้ไปมีคุณภาพแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจ Honda Civic FC 1.8 EL คันนี้นะคะ บอยออโต้กรุ๊ปขายอยู่ที่ 744,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ดอกเบี้ยถูกสุด 2.39 หรือ 2.99% ยังไม่พอ ยังมีให้เลือกระหว่างเติมน้ำมันเต็มถังหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาช่องทางนี้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะ ว่าต่อไปจะเป็นรถคันไหน ไปกันเลย